อ้าว ตัวเล็ก แต่ก็สวายมั้งเนี่ย โอ้ยก้มก้มมือแล้ว ก้มก้มมือแล้ว
โดน
โดนด้วย
อ๋อ ก้มห้าพี
เหรอ
ไม่รู้ว่าใครพลาดใครซะแล้วเพอเพอผมพลาด
เฮ้ยเชี่ยวน่าจะโดนนะ
ฮะ เฮ้ยผมผมไม่เห็นตัวอ่ะหลุดหลุดไปแล้ว เฮ้ย ว่า ทำไมเบาหมดทุกคนอะลุงตึงยังตึงใช่ไหมอ๋อ
เราเราอยู่เราอยู่
น่าจะลุงนุ่ยแล้วโดน ไม่ผมว่าผมไม่เห็นตัวแล้วผมยัดวงไว้ ก้มห้าลุงเลย
เฮ้ยเหมือนไอ้โพว่ะ
สวย
ปล่อยมันปล่อยมัน ปลามันออกอะ
อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้เราจะเข้าดง
เหมือนไอ้โพว่ะ เชี่ยวอยู่ป่ะ
อยู่
เราว่าเชี่ยวแหละโดน
แต่ผมไม่เห็นตัวนะผมผมไม่ได้มอง
ก็ไม่เห็นแต่ยิงตรงไง
ผมก็จะ
แต่ยังว่าเชี่ยวโดนเลย เพราะเรายิงออกขวา
โดน โดนปะ เข้าเข้า
โดนแล้วโดนแล้ว ชักเลย
เข้ากกคอไปเลย โดนแล้วโดน อุ้ยกลางลำจะทอดแล้วนึงก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนแล้ว
สายเราเนี่ยกลางตัวเนี่ย
เพื่อผมก็ผ่านเพราะผมไม่เห็นตัว ไม่ใช่
ของใคร โดนของเชี่ยวก็โดนไง
อ๋อก็โดนใช่ไหม
เออ
โอ้กระบอก
หมด โอ้ใหญ่ โอ้เราโดนกระดูกเว้ย โอ้แสงแรก
โหใหญ่
สองดอกก็แล้วโดนทั้งคู่
เชี่ยวชนะ
กินกินกันน้อยเดียว
เออเชี่ยวชนะนั่นไง
ใช่เลย
เนี่ย
เนี่ยดอก
นี่ไง
ดอกเนี้ยของใครอะ
ของผมบอกเลยเปล่าของผมใส่เขี้ยวผมน่าจะแพ้ซะแล้วมั้ง
ดอกเนี้ยของใคร อันเนี้ยดอกสามเนี่ยดอกสาม
เอาต้องสามทอดไปก่อน
นี่ของเรานี่ของเราทะลุนี่ไง
พี่นุ้ย นั่นแหละพี่นุ้ยนะน่าจะกินกิน
นั่นแหละพี่นุ้ย
เออเราชนะ
กินผมสองเซน
สองเซน แล้วยิงตำแหน่งเดียวกันเลย
เนี่ยดอกสาม
แต่เรายิงก้อนแล้วทำไม เฮ้ยเราว่าเราไม่โดนเพราะว่าปลามันวกเหมือนมันช้อนกลับเงี้ยแล้วเชี่ยวยิงตรงเป๊ะเลย
ไม่ทะลุอ่ะ
ติดของเชี่ยวกระดูก
ขาด
ขัดกระดูกลูกนี้ขัดกระดูกเนี่ยลูกนี้ทำให้น็อกเนี่ย เราถึงว่าปลามันดิ้นเหมือนไทโพ
อ้วนโหอ้วนอีกแล้วตัวนี้
เกือบเกือบ
อ้วนจนห่าง
เกือบเกือบเจ็ด แสงแรก กระบอกฉัน นู่น
ที นู้ ก็บอกเราอยู่นู้น
ฮะ
ของเชี่ยวไม่ทะลุ ของเชี่ยวไม่ทะลุติดกระดูกพอดี ต้องดันเดินหน้า
ออกแล้ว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 
โอ้ติดแค่นั้น
เลี่ยม หาเลี่ยม
อีกนิดเดียวหลุด
ยาวใหญ่
น่าจะมีหกหกว่าหกครึ่งไหม
เจ็ด เจ็ด
เกือบเกือบเจ็ดอะ
หกปลาย
เจ็ดกลาง
โอ้โหเกือบแปด
เจ็ดโอ้เจ็ดกว่าเว้ย เจ็ด
มันอ้วนเนี่ย
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้าห้า
อ้วนแน่น อ้วนแน่น
เจ็ดเก้าอ่ะเจ็ดเก้า
โอ้น้ำหนักดีเว้ย
น้ำหนักดีจริง อ้วนแน่นเลยก็ห้างล้ำเลย
เออ อรุณสวัสดิ์ได้สวยงาม
สองเซน
สองเซนสองเซน
สองเซน
ช่างตุ้มทั้งคู่ครับ กินกันสองเซน เชี่ยวกับลุงหนุ่ยลุงหนุ่ย กินสองเซน
อุ้ย
โอ้โห ชิดในเลย
พลิกเข้า
โทรศัพท์ศักดิ์สิทธิ์
อดยิงทำไมเยี่ยวได้ยิงด้วยพลิกเข้าเพื่อน
เยี่ยวไปก็ล้อหัวเสาอีก
แต่ก็ยิงยากยิงยาก
ใกล้เกิน มะระยัดไส้เช้านี้
กูน่าจะหมดแล้วเนี่ยถึงได้ทิ้งก้อนนี้มา
<laughs> หมูหมด
แต่ตัวครับ
เงียบจริง
เออแต่ตัวขึ้นที่ว่าไม่ต้องพูดโทรศัพท์อ่ะน่าตัวขึ้นตัวสุดท้าย
เออตัวสุดท้าย ทิ้งทิ้งช่วงเลย โอ้โหดัง ดังบล็อกหันออก โอ้ย
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงไหม
ชัดเจน
มาตามนัดเจ็ดโมงเป๊ะ
ท่านสายเหรอ
หันซ้าย
เวลาเรากลับทำงานแล้วต้องโดนอะไร
เออพอเขาเดินทางก็มีคนโชว์ปลาเลยไอ้มอสวันนั้นก็เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
อุ้ยเอ้ยตรงตรง โอ้โห
เฮ้ย
ตรงเลย ยิงสวยเลยดอกนี้ ขึ้นเบาด้วยกรอบ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ได้แค่น้ำเด้ง ฮะ
พี่เก่งท็อปมันเลยนะ
เออ
จอดรถอยู่ตรงนั้นประจำ
ใช่ท็อปมันเฝ้าแต่หลังเสาแหละ
ปลาไทยไหมพี่
ขาย เจ็ดโลแปด เกือบแปดโลอะแต่คิดแค่เจ็ดโล
โอ้โหปากซอยอีกแล้ว
ปักซอยทั้งคู่
หายจ้า
ทำไมพี่ไม่เอาเลยเป๊กหน่อยพี่เชี่ยว มันต้องอย่างนี้ระเบิดเลยนะ
ยาว หืมหนักจริงเว้ย ยังไม่แห้งของช่างตุ้มเนี่ยเขาไม่เคยบิดเลย ไม้เขาขาวๆเนี่ยเขาทำรางไม่เคยบิด
เหมือนไม้อ่อนนะนะอะไรวะ
เออ ไม้ขาวๆจ้ว ตารางเขาทำดี เขาเทพระดับเทพไม้สัก
ถ้าให้ถ้าให้ไม้สักก็ต้องไปเข้า
เอออุ้ย มันเดินหน้าใช่ไหม
ใส่หน้าเลย
เออ พุ่งออกหน้า
เอ้าโดนแล้ววะ
อ้าวโดน
โดนปะ
ยังไงหรือว่ามันย้อนหนา
โดนโดน
เฮ้ยมันย้อนหนาหรอ
ย้อนหนามว่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่โดน
ลูกติดดิน
ไม่ใช่
ลูกติดดิน
ไม่โดนละ
ตื้อคิดว่าโดน
เออ
ยิงตามตู้แล้วถ้าขึ้นพื้นเลยก็อาจจะโดน
นั่นไงจุด จุดนัดพบ โอ้ยก็น่าโดนว่ะ
ไม่น่าขยับกันเลย
หน้าเข้าหาเบอร์หาดอกแหละ
ตามดุ้งเลย
เรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาขาว ปลาขาวตั้งแต่ปลาลอยนั่นแหละก็ ยังอยู่ในช่องฟรีซ ผัดเผ็ดใส่ใบยี่หร่าโอ้ แซ่บๆเลยครับ
สามกอง
ไม่โดน
คุณตองคุณตาลนะครับร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพกอง
โดนอะไรไปน้าลงเจเลย
รอนะโอเคเลย
กอง
กองมือกองความ
คุณดาหลง
โอ้
หนึ่งกอง
เพื่อนหน้าเยอะไปหน่อยนึง
ของมึงก็เกือบเลยอ่ะ
เพื่อนหน้าเยอะไปนิดเดียว
คุณจำเนียนคุณนงยาวนิยมพันธ์สองกองร้อยปีสมโภช
โอ้โห
และครอบ
ไม่ถึงใครวะ
เพื่อเต้
ไอ้บ้า
ยางต้องเป็นซ้ำ
อ้าวโดนโดนแล้ว
โดนไหมเชียว
ชักแล้ว ใครโดนนะ โดนแล้ว
หนึ่งกองคุณแม่สุคนเกียวกุลสิบกอง
เหนื่อย
สามสิบกว่าเมตร
อาเซียมคุณพจนีคุณสมทรงคุณพิชา บริสุทธิ์หนึ่งกอง
ตามอย่างก็เตะโผล่เลย
โอ้ยเทโพวันนั้นกูก็ตามแบบนี้แหละตูนเขาอุ้มมาแดก
กินกินเดิน
กิดอ่ะอ๋อ
เซนโป๊กปากกันเด้ง
เฮ้ยนี่ก็อยู่อ่ะ
จะอยู่
ก็อยู่อ่ะ
กินเดินไปโดนกินโดน
ยิงกันมันเลย
กลางตัวเลยครึ่งโล
ไปอยู่เลย
สองป้อง
แต่ยูหรือเทโพวะ
เฮ้ยเทโพเล็กว่ะ
ใส่ยูใส่ยู
ใส่ยู
โอ้ยแกงใส่หน่อไม้สักสองโล
นี่ดีกว่านี่พี่นุ้ยไอ้ในตะกร้าเนี่ยเจ๋วเจ๋วกว่า
ปลาไหลผัดเผ็ด
ได้เว้ย
โอ้
อุ้ยโถงเป้ง
เป้งเลยมันกินอะไรวะ
ไงล่ะทุ่มก็แล้ว ไม่ไม่มาอย่างที่คุยกันไว้อีกแล้ว โอ้ยกูกินน้ำ
ท่านก็มากิน
โอ้ยหน้ากูเลยอ่ะก็ให้มากินน้ำ โอ้ ไม่มีใครพร้อมเลยวันเถอะ
เป็นสาธารณะไปแล้ว
แล้วแล้วคว้าปืนมาทันด้วยนะแต่ตัวเองขึ้น safe ไว้ กูขึ้น safe ขึ้น safe จะจะจะบุลี่